คลิปนี้นะคะ Aikobeauty จะมาแนะนำวิธีการเชื่อมแกนผมพร้อมกับบำรุงเคราตินผมไปพร้อมๆกันทำได้ง่ายๆที่บ้านเลยจ้า แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามช่อง และก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ นี้นะคะเราจะใช้ สอง ผลิตภัณฑ์ด้วยกันค่ะ ก็คือเชื่อมพันธะแกนผม Pro Artist Pre Chemical และ Japan Keratin Treatment เคราตินสดจากญี่ปุ่นค่ะ หลังจากสระผมเสร็จนะคะ เราก็เช็ดผมหมาดๆค่ะ แล้วก็ลง Pro Artist Pre Chemical ให้ทั่วศีรษะเลยค่ะ เทให้ทั่วนะคะ แล้วก็เน้นไปปลายที่มันแห้งเสียค่ะ แล้วก็ขยำไปด้วยนะคะ หลังจากลง Pre Chemical เสร็จแล้วนะคะ ก็ใช้หวีหวีให้ทั่วเส้นผมเลยค่ะ ทิ้งไว้ สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะ
A few moments later.
มาบำรุงผมด้วย Japan Keratin กันต่อเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ มาแบ่งผมกันก่อนนะคะ อย่าให้ช่อหนามากค่ะ แล้วก็ค่อยลง Japan Keratin ทีละช่อทีละช่อนะคะ เวลาลงนะคะ ก็ลูบ Japan Keratin ให้ทั่วด้วยนะคะ จะได้ซึมเข้าสู่แกนผมบำรุงได้ดียิ่งขึ้นค่ะ สูตรนี้นะคะ เหมาะสำหรับท่านที่อยู่บ้านค่ะ ไม่อยากออกไปไหน ก็ทำเองได้เลยค่ะ หวีนิดนึงนะคะ ให้เจแปนเข้าเส้นผมค่ะ แล้วก็หมักทิ้งไว้เลยค่ะ สามสิบถึงหกสิบ นาทีค่ะ เสร็จแล้วค่ะ สูตรเชื่อมพันธะแกนผมพร้อมกับบำรุงเคราติน สูตรทำเองได้ง่ายๆที่บ้านเลยค่ะ บำรุงได้บ่อยครั้งนะคะ ช่วงนี้ไม่ได้ออกไปไหน ก็บำรุงผมอยู่บ้านสวยๆ เก๋ๆได้เลยนะคะ สอบถามผลิตภัณฑ์นะคะ สามารถทักมาได้ในเมนต์ได้เลยนะคะ จะรีบตอบกลับให้เร็วที่สุดเลยจ้า